กล้องติดหมวกกันน็อกสุดล้ำ ราคาประหยัดจากแบรนด์ MUFU เวลาขับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วอยากบันทึก moment ทุก moment ที่สำคัญ กล้องที่ถึกอึดทน ใช้งานได้นานถึง 15 ชั่วโมง กันน้ำได้ในระดับ IP66 เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ นี่คือ MUFU V11S Pro กล้องติดหมวกกันน็อกสุดล้ำ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัวกล้อง MUFU V11S Pro นะครับ ขนาดกระทัดรัดตัวแค่นี้เลยครับ แล้วก็มีขายึดติดหมวกกันน็อก1ชิ้น สายชาร์จและแบตเตอรี่ คู่มือการใช้งาน บอกเลยว่าแพ็กเกจเนี่ยครบพร้อมใช้งานทันที ดีไซน์ของ MUFU V11S Pro ดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยฟีเจอร์ที่สุดเจ๋งเลยครับ อย่างความละเอียดวิดีโอเนี่ยสูงถึง 1080p Full HD มาพร้อมกับอัตรา frame rate 24 frame per sec ตัวเลนส์เป็นมุมกว้างครับ รองรับมุมมองภาพกว้างขึ้นนะครับ และยังถ่ายเป็นแนวตั้งแบบนี้ พี่เอกชอบสุดๆครับ ภาพคมชัดทั้งกลางวันเห็นป้ายทะเบียนชัดเจนครับ แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็ชัดเจนแบบนี้เลยตอบโจทย์มากๆ ตัวนี้กันน้ำระดับ IP66 นะครับ เหมาะกับทุกสภาพอากาศ มีโหมดบันทึกซ้ำ Loop Recording เมมเต็มแล้วก็ลบไฟล์เก่าให้เลยครับ รองรับ Wi-Fi เชื่อมต่อมือถือผ่านแอป MUFU ด้วยภาพแบบ Real Time ผ่านแอปได้ ตัวแบตเตอรี่นะครับใช้งานได้นานถึง 15 ชั่วโมงต่อการชาร์จเพียง 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่บอกก่อนนะครับ ห้ามใช้หัวชาร์จแบบ fast charge นะครับ รุ่นนี้สามารถติดตั้งได้หลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อก บาร์รถ กระจกรถ และอุปกรณ์เสริมของ GoPro ทุกชนิด และยังสามารถติดในรถยนต์ได้ด้วย พูดง่ายๆเลยว่าตัวเล็กแต่สเปคแน่นครับ วิธีติดตั้งง่ายมากๆครับ ก็ติดตัวกล้องเข้ากับหมวกกันน็อกโดยใช้ขายึดแบบนี้ครับ เปิดเครื่องแล้วก็เริ่มบันทึกวิดีโอได้เลยครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ง่ายมากครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแอป MUFU มาเชื่อมต่อ Wi-Fi ของกล้อง หลังจากนั้นก็เปิด Wi-Fi ของกล้องครับ ค้นหาสัญญาณจากมือถือ เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็สามารถดูวิดีโอแบบเรียลไทม์แบบนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มีรับประกัน 1 ปีเต็ม หลังที่ไป test มาแล้วนะครับ พี่เอกว่ามันเหมาะมากๆ นักบิดมอไซค์ที่อยากบันทึกทุกการเดินทางอันเนี้ยเหมาะมากครับ หรือจะเป็นนักปั่นจักรยานก็ได้นะที่อยากได้กล้องกันน้ำใช้งานได้นานๆ หรือจะเป็นคนที่ต้องการกล้องติดรถยนต์ที่ราคาประหยัดก็ใช้ได้ครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ราคาดีมากๆครับ ใครอยากได้นะครับพิกัดลิงก์ที่แคปชั่นได้เลย ของแท้นะครับ กดดูที่โปรไฟล์ต้องจากช่องพี่เอกเท่านั้นนะครับ MUFU V11S Pro กล้องติดหมวกกันน็อกสุดล้ำราคาประหยัดที่พี่เอกใช้พี่เอกชอบพี่เอกบอกต่อไปครับ